เด็กน้อยน่ารัก
ศาลเจ้าแม่ทับทิม
จะบอกว่าเราเคารพและ ศรัทธาในเจ้าแม่ทับทิมค่ะ แล้วก็เจ้าแม่กวนอิม นั้นมีโอกาสก็เลยเข้ามาไหว้ ซึ่งไม่ได้เสียเวลาอะไรนะ อุ๊ยเราต้องถอดรองเท้าตรงไหนใช่หรือเปล่าแต่ฉันมองหากระถางธูปไป อ๋อใช่ใช่ปักข้างในได้ แต่ต้องปักตามจุดนะ
เออมีจุดให้ปักเหมือนที่นั่นน่ะ
แต่ว่าที่จุดเทียนจุดธูปอยู่ตรงไหนอะ อ๋อ ขอเสี่ยงโชคสักหน่อยนะเจ้าแม่ เจ้าแม่ค่ะ ให้เลขผมหน่อยนะคะ จะได้มีเงิน ไปซื้อหวย
พอแล้ว
สองสามอันน่ะ
สามตัวตรงเลย
ไม่สิมันหลายตัวเลยอะ
82516ด้วยนะ
ถอยไปก่อน12516เอาไงดี พอแล้วได้มาอันเดียวก็พอ เลขสอง ไปที่เลขสองเยอะ เธอว่าไหมคนมาซื้อตลอดเลยนะ
เออกล้วยทอดร้านเนี้ย30 บาทไม่แพงนะ กล้วยทอดนะ ร้อนๆ ริมแม่น้ำปาจีน หน้าศาลเจ้าแม่ทับทิมนะ หมาใส่เสื้อ
ลายเสือดาว
ลายเสือดาว หนาวอะ
ตอนนี้มันน่าจะร้อนแล้วนะ ทุกคนวันนี้เราจะพามากินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอะไรครับ
ร้านดังของเมืองปราจีน
ก๋วยเตี๋ยวป้าน้อยอ่ะ
ร้านป้าน้อย หลังกปน ร้านนี้นะคะ ป๊อปปองกูลแนะนำให้มากิน
จริงดิ
บ้านป๊อปปองกูลเป็นคนปราจีนบุรี
ไป เหรอ
มาค่ะ กินไม่เยอะค่ะ ได้ไวอยู่นะ นึกว่าจะนาน
รู้ กินไม่ได้
เธอชิมตั้งแต่เด็กหรือเปล่า
ใช่ตอนนั้นเขาบอกว่าเนี่ยร้านนี้อร่อยฉันก็นึกว่าอะไร
จะแบบหวานๆค่ะแช่เย็นจะอร่อย
ขับรถไปส่งของเขาบอกว่าร้านนี้อร่อย
เขาแบบเขาคือ
25ขนุนจะน้อยหน่อยนะคะวันนี้ ไม่ต้องดูก็เลยแบบว่าลูกค้าติดแล้วอะไรเงี้ยก็เลยค่ะ
รสช่องนี้ทำเองเหรอพี่
ค่ะ
เธอจะลองกินอันนี้ปะล่ะ
หวานเจี๊ยบ